ครับคุณผู้ชมครับวันนี้โชคดีฝนฟ้าไม่ตกตั้งแต่เช้านะครับตกเมื่อคืนวัตถุประสงค์ของการทอดกฐินของวัดโคกพิกุลครั้งนี้ก็คือต้องการสร้างกำแพงแก้ว ให้กับวัดโคกพิกุลนะครับก็มีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มาร่วมบุญกันอย่างล้นหลามทีเดียวนะครับ วันนี้เราได้ชมคณะมโนราจากโรงเรียนนพคุณประชาสรรค์ภายใต้การนำของอาจารย์ภควัฒน์ช่วยด้วงนะครับได้มาเติมเต็มสีสันบรรยากาศในงานบุญวันนี้ครับตอนนี้นักบุญมาทำบุญทอดกฐิน ที่วัดโคกพิกุลตอนนี้คณะมโนรา นะครับภายใต้การนำของอาจารย์ภควัฒน์ช่วยด้วง ลูกๆและหลานจากนักเรียนโรงเรียนนพคุณประชาสรรค์ซึ่งมีพุทธบริษัทนักบุญก็ได้ร่วมกันสนับสนุน บริจาคให้กับคณะมโนรากันอย่างมากมายทีเดียวนะครับต้องขออนุโมทนาสาธุบุญ มายัง ให้กับผู้ที่สนับสนุนในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียว ก็ไม่รับตัวแล้วครับ ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ทีมงานคณะมโนราโรงเรียนนพคุณประชาสรรค์ภายใต้การนำของอาจารย์ภควัฒน์ช่วยด้วง ก็มาทำการแสดงที่วัดโคกพิกุล ในโอกาสทอดกฐินในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ